สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับวันนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มการ์ด One Piece กันดีกว่านะครับ การ์ดที่ผมไปสุ่มในวันนี้นะครับจะเป็นการ์ดที่ผมไปสุ่มเมื่อวันที่ 3 เดือน 7 นะครับตามภาษาญี่ปุ่นนะครับวันที่ 3 เดือน 7 นะครับเลข 7 นะครับมันสามารถออกเสียงว่านานะได้นะครับส่วนเลข 3 เนี่ยสามารถออกเสียงเป็นซางหรือไม่ก็มิได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น 73 นะครับคนญี่ปุ่นนะครับเพื่อให้มันพ้องเสียงนะครับมันสามารถอ่านว่านามิได้เหมือนกันนะครับเขาก็เลยจัดให้วันนี้เป็นวันของนามินั่นเองครับแล้วก็ร้านการ์ดที่ผมไปจับประจำนะครับการ์ดของโทเรกาโดราคุนะครับเขาก็จัดวันของนามินี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการ์ดทุกอย่างก็จะเป็นของนามิตามที่ทุกคนเห็นด้านหน้านี้เลยนะครับเขาตั้งชื่อว่านามิโนฮินะครับหรือว่าวันของนามินั่นเองครับการ์ด1ล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 73 ซองตามเลขของวันเลยนะครับ1ซองจะอยู่ที่ 2,300 เยนครับแล้วรางวัลทั้งหมดก็ที่เห็นตามหน้านี้เลยครับรางวัลใหญ่จะเป็นของนามิทั้งหมดเลยนะครับการ์ดที่แพงๆนะครับก็จะมีการ์ดเนี่ยครับเป็นการ์ด rare parallel จาก OP1 ของนามิเลยนะครับใบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 24,000 เยนครับแล้วก็มีการ์ด SR Parallel ของนามิอันใหม่ล่าสุดนะครับมีการ์ดของโอนามิใบนี้เหมือนกันครับก็ราคาน่าอยู่ที่ประมาณ 4,800 เยนนะครับเนี่ยครับการ์ดประมาณ 2,000 กว่าเยนนะครับก็มีให้ได้ลุ้นเหมือนกันครับใบที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็นการ์ด SP ของโอนามิใบนี้ครับแล้วเราอยู่ที่ 30,000 เยนครับตอนนี้ แล้วก็มีการ์ดทั้งการ์ดนามิอันนี้นะครับที่เป็นการ์ดแพงตลอดกาลเลยครับแล้วก็การ์ด Leader นะครับจาก OP03 ของนามิใบนี้ครับ2ใบนี้ราคาที่เราประมาณ 20,000 กว่าเยนนะครับแล้วก็การ์ดถึงแม้จะไม่ใช่นามินะครับถึงแม้จะเป็นบองเครนะครับแต่มันก็เป็นรูปลักษณ์ของนามินะครับใบนี้ก็มีให้ลุ้นถึง2ใบนะครับและ last one ก็จะเป็นการ์ด SP ของนามิใบนี้ก็ 20,000 เหมือนกันนะครับก็มีการ์ดแพงๆสวยๆหลายๆใบที่ผมยังไม่ได้เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยไปสุ่มมาทั้งหมด10ซองครับทุกคนก็หวังว่าจะมีการ์ดถูกรางวัลสักใบ2ใบนะครับโดยเฉพาะการ์ดด้านบนครับไม่งั้น ขาดทุนแน่ๆครับเพราะว่า 2,300 เยนนี้ไม่ถูกนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ถูกรางวัลเนี่ยเขาเขียนว่าจะเป็นการ์ด SR 1 ใบค่อนข้างเจ็บนะครับสำหรับราคา 2,300 เยนครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับว่าผมจะถูกรางวัลหรือเปล่าครับไปดูกันดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละซองกันดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันที่ซองแรกแล้วกันนะครับ หวังว่าจะถูกรางวัลสักใบนะครับทุกคนถ้าไม่ถูกรางวัลมานี่ก็คือเซ็งมากๆเลยนะครับใบแรกครับ นี่ครับเป็นสีน้ำเงินนะครับน่าจะรู้เลยครับ จริงๆมันลุ้นไม่ยากครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าด้านบนออกมาแล้วมันเป็นขอบสีเงินนะครับนั่นก็คือไม่ถูกรางวัลเป็นการ SR แน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะถูกรางวัลหรือเปล่าเริ่มจากด้านบนก่อนนะครับ อ้าวทุกคน ไม่ใช่การ์ด SR ด้วยครับ แล้วสีแบบนี้เหมือนจะเห็นจากหน้าปกแล้วนะครับ เป็นการ์ดที่ถูกรางวัลก็จริงครับ แต่ว่าไม่ได้ราคาแพงอะไรขนาดนั้นนะคน ผมมาใบแรกก็ถูกรางวัลแล้วนะครับ มาครับ ทุกคนรู้แล้วหรือยังครับว่าเป็นการ์ดของใครครับ มันก็ต้องเป็นของนามิอยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่าเป็นการ์ดใบไหนมาลุ้นกันครับ 1 2 3 ชึบ นี่ครับ เป็นการ์ดนามินะครับจาก OP02 ครับ เป็นการ์ด SR Parallel นะครับ ซึ่งใบนี้ผมก็เคยจับฉลากได้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับการ์ดใบนี้ครับ นี่ครับ แต่ก็สวยดีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็คงจะเอาไปขายนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวขอไปเช็คราคาดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณกี่เยนครับ ไปเช็คราคามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนการ์ดของนามินะครับ SR Parallel จาก OP2 ใบนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 เยนเท่านั้นเองครับ ต้องบอกว่าเป็นการ์ดที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็เป็นถูกรางวัลที่ขาดทุนนะครับทุกคน เพราะว่าผมซื้อมานะครับฉลากใบละ 2,300 เยนครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ถูกรางวัลแต่ขาดทุนนะครับ แล้วเขาก็ใส่มาประมาณ 4-5 ใบเลยไหมครับ ถ้าดูจากรูปใบเมื่อกี้ ก็ได้มา 1 ใบแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ถูกรางวัลดีกว่าการ์ด SR ครับทุกคนมาลุ้นกันต่อซองที่ 2 ครับ หวังว่าจะมีการ์ดดีๆออกมาเพิ่มเติมนะครับทุกคน แต่ต้องมาลุ้นก่อนให้มันไม่ใช่ SR ครับ มาครับ ชื่อ นี่เป็นไงล่ะ กรอบเงินมาเลยนะครับ ไม่พ้น SR อย่างน้อยมันต้องได้มาอยู่แล้วครับ สุ่มมาขนาดนี้มันจะได้การ์ดถูกรางวัลทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ก็ขอเป็น SR ที่ราคาขายได้แพงๆ หรือไม่ก็เป็นใบที่ผมยังไม่มีแล้วกันนะครับ มาลุ้นครับทุกคน 1 2 3 ชึบ โอ้ เป็น SR ของ Dragon นะครับ ใบนี้ผมมีกี่ใบแล้วครับเนี่ย น่าจะได้มาเยอะมากๆ แล้วก็ขายไปหมดแล้วนะครับ เก็บไว้กับตัวเองแค่ใบเดียวครับ เพราะฉะนั้นใบนี้ก็คงหนีไม่พ้นนะครับ ผมก็คงจะเอาไปขายนะครับ แต่ราคาน่าจะไม่แพงครับ ถึง100 เยนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับการ์ด SR ของ Dragon ใบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ไม่ถูกรางวัลนะครับ เอางี้ดีกว่าครับ ถูกรางวัลไว้ด้านล่าง ไม่ถูกรางวัลไว้ด้านบนนะครับ มาเป็น 1-1 แล้วนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้การันตีว่าจะมี SR อยู่ครึ่งหนึ่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใบที่ถูกรางวัลก็มีให้ดูประมาณ 10 กว่าใบครับ อยู่ด้านบนนะครับ มาลุ้นกันครับ ซองที่ 3 ครับทุกคน ขอดูด้านบนก่อนแล้วกันนะครับ ชื่อ อุ้ยตื่นเต้น เป็นสีเงินอีกแล้วครับ แล้วข้างบนมีขีดๆด้วยนะครับ น่าจะเป็น SR ของใครคนใดคนหนึ่งครับ ทุกคนพอจะจำได้ไหมครับ เป็น SR ของใครครับ เป็นสีฟ้าๆเมื่อกี้ไม่รู้เป็นผมหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์ของพลังนะครับ มาลุ้นกันครับ 1 2 3 ชึบ เป็นการ์ดของ Miss Wednesday ครับ ผมมีการ์ดใบนี้แล้วหรือยังครับทุกคน จำไม่ได้อะเหมือนจะมีแล้วหรือเปล่าครับจาก OB01 หรือยังไม่มีครับการ์ดของ BEB01 ผมไม่ได้เปิดเยอะขนาดนั้นครับก็เลยจำไม่ได้ว่าเคยมีการ์ดของ Miss Wednesday ไปแล้วหรือยังครับแต่ถ้าจำไม่ผิดหรือจำผิดวะไม่รู้เหมือนกันครับเอาเป็นว่าผมได้การ์ดมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมคงไปเช็คที่หลังนะครับว่าผมเคยได้การ์ดใบนี้มาแล้วหรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ดีเลยครับจะได้เก็บเอาไว้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันนะครับสำหรับการ์ดใบนี้ครับทุกคนเพราะขายก็คงไม่น่าจะได้ราคาแพงอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อซองที่4ครับ ทุกคนคิดว่าผมจะมีถูกรางวัลเพิ่มเติมไหมครับเนี่ย มาลุ้นกันก่อนครับขอให้ไม่ใช่ SR ก่อนครับอย่างแรกเลยครับ โอ้โห มันคุ้นไหมเนี่ยทุกคน มันเป๊ะเลยนะครับ แล้วทำไมผมต้องได้ซ้ำวะเนี่ย <laughs> ได้ซ้ำนี่จะไม่ว่าเลยนะครับถ้าเกิดเป็นการ์ดของโอนามิหรือใบอื่นๆที่มันราคาแพงครับดันได้ซ้ำการ์ดที่ไม่แพงด้วยครับ มาครับน่าจะรู้แล้วล่ะครับ1 2 3ชึบนี่ครับ เป็นการ์ดของนามิ SR Parallel จาก OP2 แล้วผมได้ซ้ำมาใบที่2แล้วครับ ดีใจดีไหมเนี่ยอย่างน้อยก็ถูกรางวัลนะครับแต่ก็เป็นรางวัลที่ผม อาจจะไม่ได้อยากได้ที่สุดนะครับเพราะว่ามีแล้วครับแล้วได้ซ้ำมาถึง2ใบด้วยกันครับทุกคนแล้วก็เป็นการ์ดที่ถูกรางวัลแต่ขาดทุนด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ถูกรางวัลครับขอไม่บ่นแล้วกันนะครับดีกว่าได้ SR มาครับถึงเอาไปขายก็ยังได้เป็นราคาหลักพันอยู่นะครับทุกคน มาครับมาลุ้นกันต่อครับซองที่4ครับช่วยกันเป็นกำลังใจผมหนักๆหน่อยนะครับ ถ้าดูจาก rate ตอนนี้จริงๆไม่แย่เลยนะครับเปิดมา4ใบถูกรางวัล2ไม่ถูกรางวัล2แล้วถูกรางวัลเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่สิบใบจากใน70กว่าใบนะครับ ถือว่าดวงค่อนข้างดีนะครับทุกคนแต่แค่ได้การ์ดที่ไม่อยากได้เท่านั้นเองครับ มาครับซองที่5ครับ ชื่อ อ้าว ทุกคน มันถูกรางวัลรัวเกินไปไหมเนี่ย นี่ใบที่3แล้วนะ เฮ้ยเอาจริงๆดวงไม่แย่นะครับครั้งนี้ถือว่าโชคดีเลยนะครับ แล้วดูจากทรงเนี่ยน่าจะเป็นการ์ดที่ผมยังไม่เคยได้ด้วยครับ ทุกคนพอจะรู้หรือยังครับว่าเป็นการ์ดใบไหนครับจริงๆใบนี้อีกใบนึงที่ผมอยากจะได้นะครับ โอเคไม่แย่แล้วครับทุกคน ใครยังไม่รู้เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ มาครับ1 2 3ชึบนี่ครับเป็นการ์ดของโอนามินะครับจาก OP06 เป็นการ์ด rare parallel ครับถ้าใน OP06 การ์ด rare ที่เป็น parallel ต้องบอกว่าโอนามิใบนี้นะครับเป็นใบที่แพงที่สุดนะครับตอนนั้นเนี่ยเคยราคาอยู่ที่ประมาณ7,000 กว่าเยนเลยนะครับแต่ตอนนี้ราคาก็น่าจะลดลงมาค่อนข้างเยอะแล้วครับแต่เดี๋ยวผมขอไปเช็คราคาก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ผมไปเช็คราคามาแล้วเรียบร้อยนะครับการ์ด rare parallel ของโอนามิใบนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ 4,800 เยนครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ราคาไม่แย่นะครับอยู่ที่ราคากลางๆครับถึงแม้ว่าราคาจะหล่นลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมอยากจะได้แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ ดูเลยครับทุกคนซากุระวิบวับเลยครับ สวยนะครับ ใบนี้อยากจะได้มาตั้งนานแล้วก็ไม่ได้สักทีครับ คิดว่าน่าจะต้องได้จากการจับฉลากสักวันใดวันหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการ์ดของโอนามิใบนี้ครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับทุกคน คิดเห็นยังไงกับการ์ดใบนี้บ้างลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ โอเค ครึ่งทางแล้วครับทุกคนถูกรางวัลมา 3 ไม่ถูก 2 นะครับ ถือว่าดวงค่อนข้างใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อดีกว่าครับเอาจริงไม่คิดว่าจะมีอะไรออกมาเพิ่มแล้วนะครับ เพราะได้มา 3 ใบนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับ แต่ก็มาลุ้นกันต่อดีกว่าครับ อาจจะมีเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เป็นสีเงินครับ ไม่ถูกรางวัลนะครับ น่าจะเป็นการ์ด SR ของใครคนใดคนหนึ่งครับ เรามีแท่งๆแบบนี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็นแล้วนะครับ หรือผมจะเคยมีแล้วครับสำหรับการ์ดใบนี้ มาครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ เป็นการ์ด SR ของลอนะครับ จาก OP05 ครับ ใบนี้ผมก็มีใบที่เป็น parallel แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นการ์ดที่แพงอะไรครับ หลายๆใบ หลายๆร้านเนี่ยก็เอามาใส่เป็นการ์ดที่ไม่ถูกรางวัลนะครับ ก็ไม่ถูกรางวัลมา 3 ถูกรางวัลมา 3 แล้วครับ ตอนนี้เรายังเหลืออีก 4 ซองให้ได้ลุ้นกันต่อนะครับ มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็ช่วยกันกดหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมทำคลิปแบบนี้ทุกคนก็จะได้ดูต่อไปต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับ ช่องผมก็จะไม่ได้หายจากสารระบบของทุกคนนะครับ โอเค มาต่อกันครับ ซองที่ 7 แล้วครับ ลุ้นจากด้านบนก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้ไม่ใช่ SR นะครับ นี่เป็น SR ครับ แต่ก็ไม่ได้แปลกใจเลยนะครับ แหม มันก็ต้องมีไม่ถูกรางวัลเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ มาลุ้นครับ ขอให้เป็น SR ที่ผมยังไม่มีหรือไม่ก็ราคาแพงแล้วกันนะครับ มาครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ เป็นการ์ดของ S-Snake ครับ จาก OP08 ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งใบนี้ผมก็มีแล้วนะครับ แล้วก็มีใบที่เป็น parallel แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นการ์ดที่แพงอะไรด้วยครับ สวยดีนะครับใบนี้ครับ นี่ครับ ก็คงจะเอาไปขายครับสำหรับการ์ด SR ของ S-Snake ใบนี้ครับทุกคน ตอนนี้ 4-3 แล้วนะครับ ไม่ถูกรางวัล 4 ใบถูกรางวัลมา 3 ใบครับ ถ้าเกิดเทียบจาก rate จริงๆผมคิดว่าไม่แย่นะครับ เพราะว่าครั้งนี้มันไม่ใช่ rate 50-50 ครับทุกคน มาลุ้นกันต่อครับ อีก 3 ซองสุดท้ายครับ มาดูกันครับว่าผมจะได้ถูกรางวัลเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ การ์ดแพงๆตอนนี้ยังไม่ออกมาเลยสักใบนะครับ ตอนนี้ถึงแม้จะได้เท่านี้มานะครับ ก็ถือยังขาดทุนอยู่ดีครับทุกคน มาลุ้นกันต่อครับ ซองที่ 8 ครับ ชิบ โอ้ เป็นการ์ด SR ไม่ถูกรางวัลนะครับ แต่เห็นจากแว่นแบบนี้ก็น่าจะรู้ครับว่าเป็นการ์ดของใครครับ คิดว่าเป็นของโคอาล่าครับทุกคน ใช่ไหมครับ มารู้กันครับว่าผมจะถูกหรือเปล่าครับ 1 2 3 ชึบ นั่นไงครับ จริงด้วยครับ มีใส่หมวกใส่แว่นแบบนี้มีอยู่คนเดียวนะครับ หรืออาจจะเป็นชอปเปอร์หรือเปล่าครับ เป็นโคอาล่านะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการ์ด SR จาก OP05 นะครับ นี่ครับของโคอาล่าครับ น่ารักดีนะครับสำหรับการ์ดของโคอาล่าใบนี้ครับเหลืออีก2ซองสุดท้ายครับทุกคน จะมีถูกรางวัลเพิ่มเติมไหมครับ หรือว่าจะหยุดที่ 3 ใบแค่นี้ครับ แต่จริงๆเนี่ยผมได้มา 3 ใบก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ได้โอนามิใบที่ผมยังไม่เคยได้และอยากได้มาถึงแม้จะขาดทุนนิดหน่อยก็โอเคครับทุกคนมาลุ้นครับ2ซองสุดท้ายครับ อ้าว มาจริงๆด้วยว่ะ แล้วถูกรางวัลอีกใบหนึ่งจริงๆด้วยครับ ซื้อมา 10 ใบแล้วถูกมา 4 นี่ถือว่าโชคดีนะครับทุกคนเกือบครึ่งเลยครับ แล้วใบนี้ทุกคนพอจะจำได้ไหมครับ ผมพอจะจำได้แล้วครับ จริงๆถูกรางวัลของนามิมันมีอยู่ไม่กี่ใบนะครับ เห็นสีม่วงๆมาใบนี้ผมก็รู้เลยครับว่าเป็นการ์ดของใครครับ ใครรู้บ้างครับช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าสามารถทายถูกหรือเปล่าครับว่าใบนี้เป็นการ์ดใบไหนครับ มาครับมาดูกันครับว่าจะเป็นการ์ดของใครครับ 1 2 3 ชึบนี่ครับ เป็นการ์ดของนามินะครับเป็นจริงๆไม่ใช่ของนามิด้วยสิ เป็นการ์ดของบองเครครับ ซึ่งแปลงร่างเป็นนามินะครับ ตอนที่อยู่ในคุกของอิมเพริดาวนะครับ เอาจริงๆใบนี้สวยนะครับ ตอนนั้นผมเคยจับฉลากได้ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ใบนี้ผมมีแล้วครับ แล้วตอนนี้ราคาน่าจะหล่นลงมาพอสมควรครับ แต่จริงๆเป็นอีกใบหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างสวยเลยครับสำหรับการ์ด Secret Parallel ของ EB01 ใบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คราคาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน เช็คราคาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ การ์ด EB01 Secret Parallel ของบองเคหรือนามิใบนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ 4,000 เยนครับ ก็ถือว่าราคาใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะครับ แต่สวยดีนะครับทุกคน ใบนี้ผมเคยมีแล้วก็เดี๋ยวคงเอาไปขายครับ แล้วดูดิครับทุกคนสุ่มมาตอนนี้ 9 ใบถูกรางวัลไป 4 ไม่ถูก 5 ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะการ์ดถูกรางวัลอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นครับมันมีอยู่ 10 กว่าใบเท่านั้นนะครับ จาก 73 ใบนะครับ แต่ว่าดันไม่ได้ของดีของแพงกับเขาเลยนะครับ ไอ้ใบที่เป็นหมื่นหมื่น 20,000 ด้านบนๆนี้อยากจะได้สักใบนะครับทุกคน มาดูใบสุดท้ายกันครับทุกคนว่าจะถูกรางวัลหรือเปล่าถ้าถูกนี่คือปาฏิหาริย์มากๆนะครับ ครึ่งๆเลยครับ ชึบแหมมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า SR ครับไม่ถูกรางวัลครับสำหรับใบสุดท้ายครับ แต่จะเป็นการ์ดของใครมันลุ้นกันดีกว่าครับ 1 2 3 ชึบ เป็นการ์ดของโปรตูเจนะครับ ใบนี้เป็นการ์ด SR จาก OP07 ครับ ก็ไม่ได้ถูกรางวัลอะไรแล้วใบนี้ผมก็มีแล้วเรียบร้อยครับ แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์จากการสุ่มการ์ดทั้งหมด 10 ครั้งในวันนี้ครับทุกคน เอาจริงๆนะครับ คิดว่าค่อนข้างโชคดีนะครับ เพราะว่าสุ่มมา 10 ซองแต่ถูกรางวัลมาถึง 4 ใบนะครับ แต่ถึงยังไงเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ายังอยากได้การ์ดใบที่มันราคาสูงๆ 2-3 หมื่นด้านบนอยู่ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าจะคำนวณราคาคร่าวๆนะครับ น่าจะได้คืนอยู่กลับมาประมาณ 12,000 เยนครับ แต่ผมจ่ายไปประมาณ 23,000 เยนครับ ก็ <laughs> ขาดทุนไปหมื่นกว่าเยนเลยนะครับ ถึงแม้จะบอกว่าถูกรางวัลมาค่อนข้างเยอะก็ตามครับ ก็ ค่อนข้างเจ็บครับครั้งนี้ครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ได้โอนามิใบนี้นะครับ ใบที่อยากจะได้มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ครับ <laughs> ถึงแม้ว่าผมจะไปซื้อเอาแล้วก็ถูกกว่าก็ตามนะครับ แต่ว่ามาถ่ายคลิปแบบนี้ทุกคนได้ดูก็สนุกไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าทุกคนสนุกผมก็มีความสุขไปด้วยแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้างก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันพิมพ์เป็นกำลังใจนะครับ ผมก็จะทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยครับ และใครที่ชอบดูคลิปแบบนี้นะครับ สุ่มการ์ด ONE PIECE ครับ ไปจับฉลากอิจิบังกุจินะครับ หรือว่ารีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปแบบนี้ทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย